จะทำยังไงดีนะโยม ถึงจะไม่ปกป้องคนของเราเสียจนไปทำร้ายคนของคนอื่นเขา นะเห็นภาพเด็กน้อยนี่กำลังปกป้องน้องนะทำท่าจะถีบสุนัขถีบซะจนรองเท้าหลุดกันเลยทีเดียว ไอ้รองเท้านี่ก็เบอร์โตพอสมควร น่าจะไปขโมยรองเท้าพ่อมา ปกป้องน้องไป อาตมาก็มานั่งพิจารณาในข้อนี้ที่ว่า ในขณะที่เราปกป้องคนของเราเนี่ย มันก็จะต้องมีกระบวนการของการทำร้ายคนอื่นเพื่อให้เขาหยุดพฤติกรรมนั้น มันก็จะมีเวรต่อกันไปอีกมีกรรมต่อกันไปอีก ถึงเราจะตั้งเจตนาไว้ว่าเราปกป้องคนของเรานะแต่บางทีเราหยุดคุณไม่ได้ด้วยวิธีอื่น มันก็เลยบางทีมันต้องมีวิธีรุนแรงในการหยุดเขา มันก็เป็นกรรมต่อกันไปอีก ปกป้องคนของเราเสียทำร้ายคนของคนอื่นเขา เนี่ยโทษของสังสารวัฏโยมโทษของสังสารวัฏคือ เราเวียนเกิดเวียนตายและเราก็มาเจอคนที่เราต้องดูแลคนที่เราต้องรัก และสุดท้ายมันก็จะมีกระบวนการของการที่ปกป้องคนของเราเสียจนทำร้ายคนของคนอื่น ในอย่างสุนัขออกมาเนี่ยถ้าสมมติใช้ไม้ตีใช้หินขว้างเสียจน เขาบาดเจ็บพิการไปแล้วลูกสุนัขที่คอยอาหารจากแม่ล่ะ คอยอยู่แม่จ๋าออกไปหาอาหารนะหนูคอยอยู่นะ แล้วแล้วทำยังไงต่อ ตรงเนี้ยโยมขอให้พิจารณาว่า เมื่อเราอยู่ในสังสารวัฏมีโทษอย่างหนึ่งคือเราจะต้อง ต้องมีลักษณะแบบนี้ นะเพื่อปกป้องคนของเราและทำร้ายคนของคนอื่นบางทีมันก็หนีไม่พ้นที่มันจะต้องต้องทำแบบนั้น แต่ขอให้วางใจไว้วางใจไว้ให้ดีว่าเราจะปกป้องคนของเราแบบธรรมาธิปไตย เอาธรรมะเป็นใหญ่ ก็คือเราจะปกป้องเท่าที่เราอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม เราจะไม่ก่อกรรมต่อ นะเราจะไม่สร้างเวรต่อต้องปกป้องให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปก่อเวรกันต่อไปอีกไม่รู้จักจบสิ้น ขอเจริญพรเป็นข้อคิดเล็กน้อย